ยกหน่อยครับเป็นไงบ้างครับสงกรานต์ปีนี้บรรลุเป้าหมายมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับสำหรับการจัดงานประเพณีสงกรานต์ ของเมืองเพชรบูรณ์ของเรานะครับ เรามีตามที่เราบอกไว้ว่าเราจะจัดการเล่นน้ำทั้งเมืองนะครับ ก็บรรยากาศปีนี้ทั้ง 3 วันสรุปได้ว่า มีพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเล่นน้ำในตัวเมืองเพชรบูรณ์ของเราทั้งเมืองจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นถนนเทพาที่ผมยืนอยู่เนี่ย ก็ทำให้การจราจรติดนะครับ เมื่อสักครู่ผมอยู่ถนนพระพุทธบาทรถก็ติดจนถึงสี่แยกนะครับ แล้วก็ออกมาจากถนนข้าวโพดเนี่ย รถที่จะรอเข้าถนนข้าวโพดติดประมาณกิโลหนึ่งแล้วก็ปิดทั้ง3เลนเลยนะครับ ก็ถือว่าการจัดกิจกรรมของเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะถนนข้าวโพดนะถือว่าเป็นเป้าหมายหลักของทุกคนที่อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศความสนุกสนานกันนะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็อยู่ถนนข้าวโพดด้วยนะครับ ก็ไปเห็น รถที่รอเข้ารอออกกันอย่างแน่นนะครับ คิดว่าวันนี้อย่างไหนเที่ยงคืนนะครับน่าจะหมดนะครับ ก็ถือว่าการจัดงานของเรา 3 วันที่ผ่านมาประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีครับ แล้วก็เหลืออีก 1 วันก็คือ วันไหลวันที่ 20 เมษายนของเรานะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านไปปิดท้ายงานไหลสงกรานต์ของเราครับ ขอบคุณครับ
ครับดูบรรยากาศแล้วคาดว่าวันไหลเนี่ย คนน่าจะหลั่งไหลมาเอาเท่าวันสุดท้ายวันนี้ได้ไหมครับผม
ผมคาดการไม่ได้แต่คิดว่าน่าจะเยอะนะครับ เพราะเนื่องจากว่า บรรยากาศที่ทุกคนเห็นแล้วการสื่อประชาสัมพันธ์ของเราออกไปเนี่ยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ก็คงเสร็จจากวันนี้แล้วพรุ่งนี้ต้องมาวางแผนทีมงานครับว่าเดิมทีเราจะให้มีการจราจรอีกฝั่งอาจจะต้องปิดทั้งหมดแล้วให้เป็นการเดินเข้านะครับต้องมีการปรับรูปแบบเส้นทางการจราจรเดี๋ยวจะคุยกับทาง ตำรวจอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับโอกาส วันสงกรานต์นะครับเป็นไงครับขอให้อวยพรให้คนเพชรบูรณ์
ครับก็ก่อนจะถึงอวยพรผมขอสรุปว่าการจัดงานถนนข้าวโพดของเราของสงกรานต์ของเรา3
หน่อยครับ
วัน ผมมองเรื่อง เศรษฐกิจเรื่องของความตื่นตัวของประชาชน ตลอดเส้นทางของถนนข้าวโพดเนี่ย มีการค้าขายและจับจ่ายใช้สอยกันเยอะมากนะครับ แล้วก็ถนนต่างๆ ไม่ว่าจะถนนพระพุทธบาทถนนเทพาถนน ประชาสิทธิ์นะครับ ทุกจุดเนี่ยมีการขายของอุปกรณ์เล่นน้ำและอาหารต่างๆนี่เยอะมากถือว่าการสงกรานต์เนี่ยจะสร้าง รายได้การสู่การค้าขายในตัวเมืองของเราเยอะมากนี่ถือว่าสุดยอดของการจัดกิจกรรมแล้วครับ แล้วก็โอกาสนี้นะครับก็ขออำนวยอวยพรให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในเทศกาลสงกรานต์ในวันปีใหม่ไทยครับ